สวัสดีครับพี่น้องนะครับ สำหรับ พี่น้องที่ติดตามช่อง เกษตรเถื่อนนะครับ บ่ได้เฮ็ดคลิปลงโดนแล้วนะครับ ประมาณเดือนสองเดือนละค่ายากงานนะครับติดงานทางอื่น พอดีมื้อนี้ ได้ลงกล้วยน้ำว้าไว้นะครับกล้วยน้ำว้า ได้ ต้นพันธุ์มาจาก ต้นพันธุ์มาจากนอพันธุ์มาจากอันอุบลนะครับทางวลินทร์พุ่นละนะครับ กะ ต้นมันอยากใหญ่นี่แหละครับ ก็เลยสิ มาแนะนำเรื่องการลงกล้วยใหม่ แล้วก็ของผมนี่จะตัด จะเป็นการตัด ตัดตอนต้นนะครับจริงๆก็คือก้านใบมันแหละครับนะครับ อ่า เพราะว่า ต้นมามันใหญ่แล้วนะครับ หากมันนี่ มันบ่ทันมี หากเลี้ยงนะครับเพราะว่าผมจะ แต่งหากออกเบิดนะครับหากเก่านี่จะบ่ค่อยมีผลแล้วก็สิพา กล้วยเน่าตายพ่ายนะครับพาแบคทีเรียพาหยังมานะครับ พี่น้องบ่ต้องห่วงว่ามันสิ สิตายนะครับบ่ตายนะครับ อ่าตัดเฮ็ดหยังนะครับคือใบมันนี่ คือตัดมาแล้วนะครับคือเฮามันใหญ่แล้วเฮาจงไว้บ่ได้ เพราะว่ามันบ่มีหากเลี้ยงมันก็สิเหี่ยวลงเน่าลงคือเก่านะครับก็สิเป็นกล้วยเลี้ยวกล้วยบ่สมบูรณ์ไปนะครับเฮาก็จำเป็นต้องตัดนะครับ บ่ต้องย้านนะครับว่ามันสิตาย ตัวนี้นี่ที่เฮาเอิ้นต้นต้นนี่ที่แท้จริงเนี่ยมันก็แค่ก้านใบนะครับ ตัวลำต้นมันจริงๆเนี่ยคือหัวนะครับนี่คือลำต้นของมัน ถ้าเฮาบ่ตัดนี่ อย่างเช่นมันมาแนวนี้แล้วนะครับพอดีกล้วยเพิ่นมาแนวนี้ ยอดมันสิแทงขึ้นไปนี่บัดนี้ใบพวกนี้จะบ่โป่งอีกแล้วนะครับ จะแห้งออกไป ลำต้นจะแห้งออกไป นะครับแต่ยอดก็สิสูงขึ้นจวดโลดไปเรื่อยนะครับ กล้วยก็สิบ่งามพอสูงก็ล้มง่ายลำต้นเลี้ยวนะครับ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ตัดก็คือ นี่คือเป็นส่วนที่กินอาหารนะครับหากว่าท่านมี ซึ่ง ถ้ามันหลายหากมันก็เลี้ยงบ่กุ้มมันจะไม่ต้องตัดออก อ้าวที่นี่มันจะปงขึ้นมาผีครับพี่น้อง นะครับ เพราะตัดออกแล้ว มันจะปงขึ้นมายอดใต้ตัวนี้ก็จะแห้งไปจะเป็นลำต้นที่เตี้ยกว่าเดิมแล้วก็สมบูรณ์มุกไงนะครับ พี่น้องบางคนอาจจะฝืนก็รู้สึกว่าบ้า ตัดจังไดมันสิอันนั้นมันบ่ปงงานะครับกล้วยมีอย่างเดียวคือแท่งจากแกนในขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มันก็สิแห้งออกไปมันก็จะโตกันไปโค่นก็สิใหญ่มุกนะครับ แล้วก็ต้นเตี้ยนะครับ แล้วก็ตั้งตัวได้ง่าย เพราะการแท่งยอด ก็จะประสานกับการแตกรากนะครับพืชจะแทงยอดกับแตกราก ทำงานสัมพันธ์กันแบบนี้นะครับ เอาก็จำเป็นต้องตัดนะครับ ตัวนี้ก็เอา ฝัง เอา กบหลุมเลยเล่นเลยครับมันมีน้ำผมก็สิมีฟางอีกทีหนึ่ง นะครับ เอาฟางกบอีกทีหนึ่งมันจะเก็บความชุ่มชื้นนะครับ เห็นทิ้งช่วงตอนนี้นะครับ ผมก็สิเหลือไป ประมาณสี่ห้าสิบเซนนี่แหละครับ ต่อมัน นะครับ ไปมีหมูมีหยังเอาเป็ดมีหยังเอาไป ฟาดกันจริงอะไรครับ ลำมัน ผมเดียว กบหลุมนะครับแล้วสิเฟื่องกบอีกทีหนึง ตัวนี้ก็เป็นพื้นที่ ที่ท่านหน่วยงานเพิ่น เฮ็ดเป็นโคกหนองนานะครับก็กำลังเฮ็ดใหม่บ่ทันได้ลงหยังปานใด ผมก็มาลงกล้วย ผมก็คำนวณลงกล้วยนี่ลงทางฝั่งทิศตะวันตกนะครับแต่ลงทางฝั่งทิศตะวันออกมันก็สิบังแดดพืชอื่นนะครับเพราะว่ากล้วยมันก็ ใบหลายแล้วก็สูง ปลูกพืชอื่นก็สิยากแน่ถ้าบ่มีแดดให้เพิ่นมาบังแดดยามบ่าย เป็นหลุมเงานํครับยามเช้าก็ ทิศตะวันออกควรจะปลูกพืชที่ บ่สูงนะครับ พืชสูงเอาไว้ทางทิศตะวันตก บ่ซับหลาย ประมาณนี้เดี๋ยวมันจะแห้งไปครับ สำหรับพี่น้องที่มี เทคนิคใดที่บ่ได้เฮ็ดแนวนี้ก็ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับแต่สำหรับผมผม ผมจะเฮ็ดสูตรนี้นะครับ กล้วยที่บ่ทัน ออกปีออกเครือนี่มันจะบ่ทันมีแก่นนะครับ บ่ทันมีแก่นกล้วย บ่ต้องห่วงว่ามันสิบ่ปงนะครับแก่นกล้วยคือส่วนใด ส่วนที่มันเป็น แท่งคือไม้นะครับข้างในสีขาวๆอ่ะ สังเกตได้ว่าถ้า บ่ทันออกปีนี่ มันจะเป็นแนวนี้อยู่ แต่ถ้าออกปีแล้วมันสิเป็นแก่นบ่มีฟองแนวนี้เป็น ตันๆไปเลยนะครับตัวนั้นคือกล้วยออกปีแล้ว ตัดก็คือเรียบร้อยเลยครับตัวนั้น เห็นบ่กล้วยบางอันที่พร้อมมัน มันพร้อมออกหวีแล้วมันเป็น แขนกล้วยแล้วไปตัดปีมันก็สิออกมา เป็นเป็นเป็นเครือกล้วยเลยนะครับ บางคนว่าแปลกประหลาดบ่แม่นนะครับมันเป็นแนวนั้นอยู่แล้ว แต่ตัวนี้มันจะปงยอดอยู่ครับนี่ พอมันยังบ่ได้มีแก่น ยังเป็นอายุกล้วยที่อันนั้นอยู่ หรือว่าถ้าไผ สิเอาไปเฮ็ด น้ำมักกันเลยนะครับตัวนี้ ดีคือกัน แต่ว่าผม พอท่านมีเวลาผมจะสิหาเฮ็ดใหม่ มันสิแห้งเหี่ยวก่อนก็สิ เอาเป็นกบหลุมไปเลย ก็สิประมาณนี้ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ได้กล้วยมานี่ ฮากนี่ ที่มันเป็นฮากฮากออกมาอยู่ตรงหัวมันนั่นตัดออกมาเลยเด้อพี่น้องครับ บ่ต้องย่านว่ามันสิบ่เกิดฮากยังเกิดดีครับ แล้วก็ เฮาสิได้เบิ่งหัวกล้วยนะว่ามันมีตัวหนอนตัวหยังสิจะพาตายบ่นะครับมันดำบ่นะครับ ย่านครับยังตอกแตกหนอหลายนะครับ บางหม่องเขาเจ้าได้หัวกล้วยพันหายากมากเขาเจ้า หัวหนึ่งเขาเจ้าแบ่งแบ่งแบ่งเป็นชิ้น แล้วไปช่ำเกิดใหม่หนอใหม่ได้บักหลายนะครับ นะครับผมก็สิประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็เฮ็ดเพราะว่าบ่ได้เฮ็ด ลงช่องประมาณ สองเดือนแล้วนะครับ เฮ็ดงานงานแนวอื่นอยู่ก็ฝากพี่น้องติดตาม ทางช่องเกษตรเถื่อนนะครับเป็นช่องแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทางการเกษตรนะครับบ่ได้มาสอนนะครับถือเป็นการแลกเปลี่ยนสูตรต่างๆกัน ถ้าพื้นที่อื่นเฮ็ดแนว อื่นแตกต่างกันอีกก็ คอมเมนต์แนะนำกันมานะครับ ครับผม ก็สำหรับ คลิปนี้ผมก็สิ เอาไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนนะครับ ก็สิค่ำแล้วก็สิเฮ็ด ตัดแล้วก็สิกบฟางให้มันแล้วนะครับ เพราะว่า จังบ่ได้รดน้ำดูนะครับมัน ฝนบ่ตกช่วงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ